พี่น้องมา ก้อยกุ้งมื้อนี้ ก้อยกุ้งแซ่บๆ พี่น้อง ห่วย เดี๋ยวซอยผักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซอยผักก่อน นี่พี่น้อง ใส่ผักลงไป ข้าวคั่วพี่น้อง นี่ข้าวคั่ว ใส่จักสองช้อนพอ หมากพริก ใส่ช้อนใหญ่ๆ ไผมักเค็ม มักเผ็ดก็ว่าไป ใส่ไปพี่น้อง น้ำปลาอีก <coughs> อ้าว ใส่เข้าไปพี่น้อง จักสามช้อนพอดี คันเค็มผมมักเด้ คันจืดผมบ่มัก พี่น้อง โอ้ ลืมบักนาว เดี๋ยวใส่บักนาวก่อน โอ้ บักนาวก็น้ำน้อย สิส้มพอดีแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง คนผัก นี่เต้น กำลังเต้นอยู่พี่น้อง เออ พี่น้องมา เบิ่งมันสิเต้นบาดนี่ เออ เต้นลงเด้งเด้ง นี่พี่น้อง ใช่ละตัวมันเต้นไปใส่ เอ้ย เต้นดีบ่ เต้นหนีเบิดบาดนี่ เอา เอา เต้นไปใส่ เอางบมาใส่คือเก่า เบิ่งชิมเลยพี่น้องเด้อ แซ่บบ่ เอาหยังมาแลกว่ายอมบาดเนาะ พี่น้อง แซ่บ เอาพี่น้อง เก็บผัก เดี๋ยวก้อยกุ้งมื้อนี้
เออ
ผักเฮาปลูกเอง ปลอดสาร นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บผัก เดี๋ยวเก็บผักบัวพี่น้อง ไปใส่ก้อยกุ้ง ปลูกเองกินเอง ปลอดสาร อยากได้หลายปานใดก็เก็บเอา นี่พี่น้อง เก็บส่ำนี้พอ แต่ผักเพิ่นก็หลายอยู่ดอก ของคู่หวนเพิ่นปลูกไว้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มากินก้อยกุ้งกับถิ่นอีสานบ้านหนองครกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะก้อยกุ้งเฮา นี่ กับบรรยากาศสวนผักพี่น้อง หน้าหนาว ปีใหม่บ้านเฮา มาพี่น้องมา นี่ละก้อยกุ้ง ผมว่า โอ้ สดคำใหญ่ๆเด้อ คุยคำใหญ่ๆ คุยคำใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อาจสิเว้าเพี้ยนเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยเด้อ เขาพากิน <laughs> โบกใหญ่แหน่จักหน่อยมื้อเช้า โอ้ มาพี่น้อง ผัก ไปเก็บอยู่สวนนี่ล่ะมา ผักสะเดาพี่น้อง เจ้า ผักสะเดาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย กับก้อยกุ้ง แซ่บแซ่บ คุยคำยังไงบ่จังยานเบิด กุ้งบ้านเฮาหาง่าย ผักบัวพี่น้อง เก็บอยู่สวนผักเฮานี่ล่ะ เพิ่นปลูกไว้หลาย ผักคะน้าคือกันอยู่ เฮ็ดเอา ผักคะน้าพี่น้อง สารพิษพุ่นล่ะ ข้าวเหนียวพี่น้อง ผมมันก็บ่เบิดดอก เต็มกองปาน
เอาแก้วก็เป๊กก่อน แก้วก็เป๊กก่อนน่ะ
ฮะ
เอาจะเป๊กก่อนน่ะ
อ้าว
เพราะพี่น้องเพิ่นได้เห็น
เป๊กก่อนก็ได้ พอกลืนเข้าลงคอเนาะพี่น้องเนาะ พอเป็นกระแสเลือดแล่นเพิ่นว่า มา กินก้อยกุ้งกันต่อ โอ้ หนวดมันห้อยกันขึ้นมาดีคักวะ
เป็นตาแซ่บแท้ผู้กินนะ
แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ ผักสะเดาเด้อพี่น้องเอ้ย หูดใส่เลย นี่
เป็นจั่งใดอะลุง ข้าวใหม่กับก้อยกุ้งสดๆ อะ
โอ้ แซ่บแซ่บ ให้พี่น้อง เต็มคำเลย เอเล่ เป็นจั่งใดอะ
ผักอะ ผักกินอะไรอะ ผักอะ
ผักสะเดา ยอดงามพี่น้อง เขายิงพลุฉลองปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ผักชีพี่น้อง กินข้าวปีใหม่กับก้อยกุ้ง แซ่บดีพี่น้อง ก็อากาศยามมื้อเช้าเย็นๆ จักหน่อย บ่ฮ้อน แล้วก็บ่หนาว มื้อนี้อากาศพอดีเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็กินข้าวแซ่บพอดี ผักสะเดา กุ้งกำลังกินพี่น้อง <laughs> แซ่บๆ โอ้ มุมคำใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ว้า ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง รสเค็มนัวเผ็ดส้ม เข้ารสชาติผมพอดี มุมอีกคำ เนาะ <laughs> กำลังแซ่บมาก โอ้ ลืมผักกระถิน พี่น้อง เนี่ยผักกระถินบ้านเฮา บ้านนอกเฮา หาเก็บกิน บ่ต้องไปซื้อเขา น้องๆ โอ้ ก้อยกุ้งเต้น สดคำเมนะพี่น้องเนาะ โอ้ย กินคำเมเบิ่งกันนะ โอ้ บ่ทันพอบ่ เอาอีกบ่ อ่ะ มา นี่ เบิ่งแด่ เป็นไงพี่น้อง อ่ะ เอาละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้พี่น้อง โอ้ แซ่บอยู่พี่น้อง ก้อยกุ้ง ไปหามาเองแล้วก็ข้าวคั่วบ้านเฮายามคั่วมันก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศนี่ล่ะ ปลูกผักไร้สารพิษ เอาพี่น้อง ก่อนอื่นถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณหลายเด้อครับเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณจากใจครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ